สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงสมบัติของจำนวนนับนะคะ ก็คือจำนวนนับนะคะจะเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ จะมีข้อยกเว้นนะคะ ก็คือ ศูนย์ จะไม่เป็นจำนวนนับ แล้วก็จำนวนที่ติดลบนะคะ เช่น ลบหนึ่ง ลบสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ จำนวนที่ติดลบนะ จำนวนนับนะคะก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนคู่ จำนวนคู่นะคะ ก็คือจะหารด้วยสองลงตัว จำนวนคี่นะคะ ก็คือจะหารด้วยสองไม่ลงตัวนะคะ เช่น จำนวนคู่นะคะ เช่นพวก สอง อันเนี้ยจะหารด้วยสองลงตัวนะคะ สี่ หก แปด สิบ พวกนี้นะคะจะหารด้วยสองลงตัว ส่วนจำนวนคี่นะคะ หารด้วยสองไม่ลงตัวนะคะ ก็จะเป็นเช่น สาม ห้า เจ็ด เก้า พวกนี้นะคะจะหารด้วยสองไม่ลงตัวค่ะ คุณสมบัตินะคะก็คือ หนึ่ง เลยก็คือเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือจะหารด้วยหนึ่งหรือตัวมันเองลงตัวนะคะ เช่น สอง นะคะ สอง จะหารด้วยหนึ่งลงตัวแล้วก็ตัวมันเองลงตัวนะคะ สาม สาม จะหารด้วยหนึ่งแล้วก็ตัวมันเองลงตัวค่ะ ถ้าเป็นสี่ล่ะ สี่ก็คือหารด้วยหนึ่งลงตัว หารด้วยสองลงตัว แล้วก็หารด้วยสี่ลงตัว ซึ่งมันมีสองเกินเข้ามานะคะ ก็คือมันสามารถหารได้หลายแม่ อันนี้ก็จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ห้า ห้า อันนี้จะหารได้หนึ่งแล้วก็ตัวมันเองลงตัว อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ หก หก จะหารได้หนึ่ง สอง สาม หก อันเนี้ยคือหารได้หลายแม่ ก็คือจะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ่า ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณสมบัติต่อไปนะคะ ก็คือเป็นตัวประกอบค่ะ ตัวประกอบนะคะ จะเป็นจำนวนนับที่หารตัวประกอบลงตัวค่ะ เช่น ถ้าเราเลือกตัวประกอบของหกนะคะ ก็คือเราก็ต้องนึกนะคะว่าแม่อะไรบ้างนะคะ ที่หารหกลงตัว อันดับแรกเลยคือหนึ่งนะคะ หนึ่งหารด้วยหกลงตัว สองล่ะ สองก็หารด้วยหกลงตัวนะคะ สาม ก็หารด้วยหกลงตัวนะคะ ถ้าสี่ล่ะ สี่อันนี้จะหารหกไม่ลงตัวก็คือไม่ใช่นะคะ แล้วก็ห้า ห้าอันนี้ก็ไม่ใช่ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือหก ก็คือมันหารตัวเองลงตัวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง คุณสมบัติต่อไปนะคะก็คือเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ อันนี้จะเป็นการแยกตัวประกอบแบบการคูณนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาสามตัวเลขนะคะ อันดับแรกเลยคือ สิบแปด เราจะแยกอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะแยกออกมาเป็นสองตัวก่อน แล้วก็นึกนะคะว่าตัวอะไรบ้างที่หา เอ้ย คูณกัน คูณกันได้ สิบแปด นะคะ ก็คือจะมีเช่น เก้า คูณ สอง อันเนี้ยจะคูณกันได้ สิบแปด แต่ว่า สอง เนี่ยจะแยกออกไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่า เก้า เนี่ยจะสามารถแยกออกไปต่อได้ ก็คือแยกเป็นสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เก้า อะไรคูณกันได้ เก้า นะคะ ก็คือ สาม คูณ สาม อ่ะ แสดงว่าทั้งสามตัวเนี้ยคือคูณต่อไปแล้วก็แยกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเราก็สรุปได้ว่าเอ่อการแยกตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ ก็คือเท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ สอง นี่นะคะ ต่อไป สามสิบสอง นะคะ เราก็แยกสองตัวเหมือนเดิมค่ะ อ่า อะไรคูณกันได้ สามสิบสอง นะคะ ก็คือ แปด คูณ สี่ ได้ สามสิบสอง นะคะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยสามารถแยกออกไปได้อีก แปด นะคะ ก็แยกไปได้เป็น สี่ คูณ สอง ส่วน สี่ นะคะ ก็แยกออกไปได้เป็น สอง คูณ สอง ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาดูต่อ สี่ ก็ยังแยกออกไปได้อีกนะคะ ก็คือ สอง คูณ สอง ซึ่งอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถแยกออกไปได้อีก ดังนั้นนะคะ ก็คือ สามสิบสอง นะคะ สามารถแยกออกไปได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไป ร้อยสาม เอ้ย ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็คือเราสามารถแยกออกไปได้เป็น ห้า คูณ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่ง ห้า เนี่ยแยกออกไปต่อไม่ได้แล้ว แต่ว่า ยี่สิบห้า เราสามารถแยกออกไปต่อได้อีก ก็คือ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจบแล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถแยกออกไปได้อีก ก็คือเราจะสามารถสรุปได้นะคะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยสามารถแยกออกไปได้เป็น ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า นะคะ คุณสมบัติต่อไปนะคะก็คือ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับจำนวนเฉพาะเลยที่พูดไปนะคะ ก็คือหารได้หนึ่งและตัวมันเองลงตัวนะคะ ต่อไปเป็นการคูณร่วมน้อยนะคะ หรือคอรนอนั่นเองก็คือเป็นจำนวนนับนะคะที่ค่าน้อยที่สุดที่สามารถหารตัวมันลงตัวนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมา สองตัวอย่างนะคะ ก็คืออันแรกเลย คือหาคอรนอของ สิบ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ แล้วก็มาคิดนะคะว่าอะไรที่สามารถหาร สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ ลงตัวนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ห้า นะคะ ก็คือ ห้า หาร สิบ ได้ สอง นะคะ ห้า หาร ยี่สิบ ได้ สี่ ห้า หาร ยี่สิบห้า ได้ ห้า อ่ะ อันนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราสามารถหารอะไรได้อีก ซึ่งเราสามารถหาร สอง กับ สี่ ได้ต่อนะคะ ก็คือ แต่ว่าถ้า ถ้าง่ายๆนะคะ ก็คือหารเลข ห้า ไปก่อน ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรา ถ้าห้าหารพวกนี้ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือใส่ลงมาก่อนได้เลยสำหรับคอรนอนะคะ ห้าหารห้าเท่ากับหนึ่ง นี่นะคะ ต่อไป เราก็มาคิดนะคะว่าอะไรแม่อะไรสามารถหารสามตัวนี้ลงตัว แต่ว่าแม่สองนะคะสามารถหารสองตัวนี้ลงตัวก็สามารถหาหาได้นะคะ สองหารสองเท่ากับหนึ่งนะคะ สองหารสี่เท่ากับสอง สองหารหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ เราอันนี้หาไม่ได้แล้วก็ดึงลงมาเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่า ต่อไป อะไรหารสองลงตัวก็คือแม่สองนั่นเอง อันนี้ก็คือหนึ่ง อันนี้หาไม่ได้แล้วก็ดึงลงมาเลยนะคะ สองหารสองเท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ดึงลงมาเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดแล้วนะคะ การหาคอรนอนะคะ ก็คือเราจะสะเราจะคูณทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาสรุปเลยก็คือคอรนอของ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ ห้า คูณ ห้า คูณ สอง คูณ สอง คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง อันนี้จะเท่ากับ อ่า อันนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ อ่า ต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือ สิบห้า สามสิบ สี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ใช้วิธีหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นแม่สามนะคะ แม่สามเนี่ย สามหารสิบห้าได้ห้านะคะ สามหารสามสิบได้สิบ สามหารสี่สิบสองได้สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูว่าตัวไหนที่สามารถหารลงตัวได้อีก อ่า เราก็คิดว่าน่าจะเป็นแม่ห้านะคะ แม่ห้าต่อไป ห้าหารห้าเป็นหนึ่ง ห้าหารสิบเป็นสอง อ่า ตัวนี้เราหาไม่ได้แล้วก็ดึงลงมาเลยนะคะ สำหรับคอรนอนะ ต่อไป อะไรหารสองตัวนี้ลงตัว อันนี้ก็ อืม แม่สองนะคะ อันนี้ดึงลงมาเลย หนึ่ง อันนี้เป็นเจ็ด อ่า อันนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะคะ เพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแม่เจ็ด ยังไงมันก็ลงมาค่าเดิมเหมือนเดิมนะคะ อ่า คอรนอเราจะใช้ทั้งหมดเลยมาคูณนะคะ อ่า เราก็มาสรุปเลย สามคูณห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณเจ็ด เท่ากับ อันนี้สิบห้าคูณสองสามสิบ สามสิบคูณเจ็ด เจ็ด อ่า อันนี้จะได้สองร้อยสิบนะคะ อ่า สองร้อยสิบ คือค่าคอรนอของ สิบห้า สามสิบ สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือเป็นคุณสมบัติสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นการหารร่วมมากหรือหรมนั่นเอง ก็คือจะเป็นจำนวนนับที่ค่ามากสุดนะคะ สามารถหารลงตัว ซึ่งเราก็จะใช้วิธีเดิมเลยนะคะ ก็คือเป็นการหารสั้น อ่า แล้วก็มาคิดนะคะว่าแม่อะไรบ้างนะคะที่สามารถหารสามตัวนี้ได้ลงตัวนะ อ่า เราเลือกเป็นแม่สองนะคะ แม่สองหารยี่สิบสี่ได้สิบสองนะคะ สองหารสี่สิบแปดได้ยี่สิบสี่นะคะ สองหารหกสิบได้สามสิบค่ะ อ่า แล้วก็มาคิดต่อนะคะว่าตัวอะไรบ้างที่สามารถหารสามตัวนี้ลงตัวนะคะ อ่า ก็ยังเป็นแม่สองอยู่นะคะ สองหารสิบสองได้หกนะคะ สองหารยี่สิบสี่ได้สิบสอง สองหารสามสิบได้สิบห้า อ่า ต่อไปแล้วก็มาคิดต่อนะคะว่าแม่อะไรที่หารสามตัวนี้ลงตัวนะคะ ก็คือเป็นแม่สามนะคะ สามหารหกได้สอง สามหารสิบสองได้สี่ สามหารสิบห้าได้ห้านะคะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดแล้ว เพราะว่า อ่า การหารร่วมมากนะคะ ก็คือต้อง ต้องหารต้องเป็นแม่ที่สามารถหารทั้งสามตัวลงตัวนะคะ ซึ่งมันไม่มีตัวไหนนะคะที่สามารถหารทั้งสามตัวนี้ลงตัวก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดแล้วนะคะ แต่ว่าการหาหรมนะคะ ก็คือเราจะใช้แค่ตัวข้างหน้านะคะ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดเหมือนครนนะคะ อ่า เราก็จะมาสรุปนะคะว่าการหาหรมของ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หกสิบ เนี่ยจะเท่ากับ สองคูณสองคูณสาม เท่ากับ สิบสอง นะคะ อ่า ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการหาหรมของ สิบแปด และ สี่สิบห้า นะคะ อืม เราจะใช้เป็นแม่สามนะคะ สาม สามหารสิบแปดได้หกนะคะ สาม สามหาร สี่สิบห้าได้สิบห้านะคะ อ่า ต่อไป แม่อะไรที่สามารถหารสองตัวนี้ได้ลงตัวก็คือแม่สามอีกนะคะ ก็คือ สามหารหกได้สอง สามหารสิบห้าได้ห้านะคะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแม่ไหนที่สามารถหารสองตัวนี้ได้ลงตัวอีกนะคะ เราก็จะเอาสองตัวนี้นะคะ มาคูณกัน สรุปได้ว่าการหาหรมของ สิบแปด และ สี่สิบห้า คือ สามคูณสาม เท่ากับ เก้า นั่นเอง อ่า บางคนอาจจะแบบสับสนกับหร ครนกับหรมนะคะ ก็คือจะสรุปนะคะ ก็คือครนนะคะ ถ้ามีแม่ไหนที่สามารถหารทั้งสามตัวนี้ลงตัว แล้วก็สามารถเอามาหาได้เลย แล้วก็พอสิ้นสุดแล้วก็คือหาต่อไม่ได้แล้วก็ให้เอาทั้งหมดนะคะมาคูณกัน ก็จะได้เป็นคำตอบนี้ อ่า อย่างนี้นะคะ ส่วนหรมเนี่ย ก็คือเราต้องหาแม่ที่สามารถหารได้ทั้งหมดนะคะ เนี่ย หารได้ทั้งหมด แล้วถ้าแบบเราหาแบบหาแม่มาหาทั้งสามตัวนี้หรือสองตัวนี้ไม่ได้ ก็คือถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะคะ แล้วก็การหาคำตอบก็คือเอาแค่ตัวด้านหน้ามาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบนั่นเอง ค่ะ วันนี้ก็จบเท่านี้นะคะสำหรับสมบัติของจำนวนนับ